อุเบกขา แล้วก็ต้องปล่อยวางไม่ต้องคาดหวังเขาจะมาให้เราหรือเราจะให้เขายังไงก็ปล่อยวางไว้ตรงนั้นหรือว่ามีการให้เรียบร้อยแล้วส่วนเขาจะรับไม่รับก็เรื่องของเขาส่วนเขาจะเอาไปชื่นชมหรือจะเอาไปเป็นเรื่องของเขา เราเป็นผู้ให้เขาจบตรงนั้นเลยนะนี่ข้อ3คือการให้ความรัก แล้วมันข้อ2มันเกิดการอะไรให้ความรู้ก็ให้ความรู้เรื่องของสินค้าให้ความรู้เรื่องของการทำธุรกิจก็ให้เขาไปนะทุกอย่างความรู้ค่อยมาเติมทีหลังนะ อย่าไปทำผิดขั้นตอนนะกระดุมเม็ดแรกต้องให้ความรักก่อน แล้วให้ความรู้มันถึงจะเข้า เมื่อไรใจไม่เปิดนะคนละใจไม่เปิดอ่ะคุณให้ความรู้เท่าไหร่เขาไม่เอาเขาไม่รับหรอกแต่ใจเปิดได้แต่เมื่ออะไรท่านต้องไปเปิดใจเขาก่อน เปิดใจเขานะเขาปิดใจใช่ไหมเราก็เปิดใจเขาโดยให้ความรักเขาเอาใจส่งใจใจสื่อใจ แล้วครั้งเอาความรู้เข้าไปเขาจะรับหมดเลย เสร็จแล้วเมื่อมีความรักความรู้พร้อมแล้วได้จากตัวท่านเรียบร้อยแล้วมันก็จะเกิดอะไรฮะความเชื่อเป็นโดยอัตโนมัติ ท่านก็ให้ความเชื่อเขามากขึ้นอีกนี่คือ กระดุม3เม็ดในการรักษา องค์กรท่านที่อยู่ในทีมงานท่านในบริษัทท่านแล้วแต่ สำคัญนะ โอเควันนี้จบนะฮะ3ข้อ Vital Sign การที่จะเป็นตัวชี้วัดว่าธุรกิจของท่าน จะไปต่อหรือเปล่าเนี่ยสำคัญนะถ้า3ข้อนี้เริ่มมีอาการต้องรีบไปปรึกษาโค้ชครูอาจารย์เป็นด่วนๆนะครับ3ข้อไม่งั้นแล้วธุรกิจท่านก็จะ ล้มเลิกไป นะฮะเพราะว่า3ข้อนี้จะเอาไปใช้ได้ตลอดเลย2ปี3ปี4ปีเป็น10 10ปีได้เลย คือการรักษาผู้คนท่านก็จะมาเรื่อยๆนะองค์กรก็จะใหญ่ ก็เหมือน CEO TikTok ได้คนมาเยอะๆได้คนมาเยอะๆนะเขาก็พัฒนาเขาเรื่อยๆแล้วเขาออกผลิตภัณฑ์มาให้ท่านซื้อนะเยอะแยะขายให้ท่านซื้อเห็นไหมนะ vital sign สำหรับตัวเราเอง ว่าเราจะแข็งแกร่งอยู่ได้นานไหม อันที่สองคือ vital sign ของทีมงานของบริษัทองค์ธุรกิจของเรา วันนี้ท่านได้ไป2อะไรนะ2 vital sign เนาะ อัน vital sign ของตัวเรามีอยู่5ข้อไม่ปนนะมี5ข้อนะ สำหรับ vital sign ของธุรกิจท่านมีอยู่3ข้อเนาะ ไงมีจดได้จดไปเนาะก็เนื้อหาวันนี้ เป็นไงครับท่านจะ มีอะไรจะซักถามผมได้นะว่า ตกหล่นข้อไหน พิมพ์มาเลย vital sign สำหรับตัวเราเองมี5ข้อ อันไหนที่ท่านตกหล่นไป แจ้งมาเลยขาดข้อไหนผมจะได้อธิบายดู แล้ว vital sign สำหรับธุรกิจท่านองค์กรท่านมีอยู่3ข้อ นะอันไหนที่ตกหล่น บอกผู้จัดมาเลยเดี๋ยวจะได้วันนี้ทั้งวีคิดวิธีการ คุยไปยาวเลยนี้ <laughs> ทั้ง mindset วิธีคิดการ ตอนนี้เนาะตอนนี้และวิธีคิดวิธีการในตอนที่ท่านสำเร็จเมื่อมีผู้ติดตาม 50,000 คนแล้วเนาะผมได้คุยโหนี่คุ้มมากๆเลยเนี่ย